สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น MacBook Air นะครับตัวนี้ 13 นิ้วนะครับเป็นโมเดล M1 โมเดลเป็น A237 นะครับเครื่องปี 2020 เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาในการตัวหน้าจอเนี่ย เป็นแถบนะครับขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าสีตรงส่วนอื่นยังแสดงผลปกติอยู่นะครับก็สาเหตุที่เสียเนี่ยอาจจะเกิดจาก เวลาเราพับหน้าจอนะครับไม่ทันระวังก็จะมีพวกฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับเราปิดจอลงมาอาจจะไปโดนในส่วนของแผงหน้าจอนะครับจึงทำให้ตัว หน้าจอเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว LCD ไปนะครับแก้ไขโดยการเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าทางร้านเรานะครับจะเปลี่ยนในส่วนของเฉพาะตัวกระจกจอนะครับส่วน body หรือว่าโครงจอเดิมก็จะใช้อันเดิมของลูกค้านะครับผมก็ตอนนี้เปลี่ยนแล้วก็จบงานใช้งานได้เรียบร้อยนะครับผมเรื่องสีเรื่องภาพนะครับก็กลับมา คมชัดเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเตรียมตัวส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับผมสาขาท่านใดที่มีเครื่องนะครับ macbook นะครับหน้าจอเสียจอแตกนะครับหรือว่าน้ำเข้าจอก็สามารถส่งให้พวกเราดูแลแก้ไขให้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ